สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับบรรยากาศในไร่วิบูลย์เพ็ง วันนี้ก็จะมาคุยกับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวความคิดหรือมุมมองนะฮะหลายท่านจะถามว่าหรือจะคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าการจะเริ่มปลูกป่าเนี่ย ควรจะเริ่มปลูกเมื่อไหร่ เมื่ออายุเท่าไหร่เหมาะสมที่สุดบางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วตอนนี้อายุ นะ40แล้ว50แล้ว60แล้วน้ำซ้ำบางคนบอกอายุ60กว่าแล้วไม่รู้จะเริ่มปลูกป่ามันจะคุ้มไหมอะไรต่างๆแล้วบางคนบอกว่าควรจะปลูกป่าตั้งแต่อายุเด็กๆเลยนะฮะตั้งแต่อายุประมาณสัก 20-30 ปีเนี่ยน่าปลูกมากๆเลย เป็นสิ่งที่ควรจะปลูกมากๆหรือมีความเหมาะสมที่สุดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ สำหรับส่วนตัวของผมเองนะ ผมอยากจะ สื่ออย่างนี้ครับในส่วนตัวผมนะครับผมได้มาปลูกนะครับปลูกป่าในที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เมื่อก่อนนะครับเป็นที่ที่มีแต่หญ้าคาอย่างเดียว นะครับ หญ้าคาอย่างเดียวหญ้าอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ ทางที่ ผ่านที่ก็เป็นแค่ลูกรังเท่านั้นเอง ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยครับเป็นที่ว่างเปล่า ก็ หลายคนบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ต่ำด้วยมีที่สูงที่ต่ำนะไม่เหมาะในการปลูกนะยางพาราคนส่วนใหญ่แถวนี้เขาจะปลูกยางพาราเป็นส่วนใหญ่ นะถัดไปจะเป็นที่สูงเนินเห็นไหมครับนะส่วนใหญ่เขาจะปลูกยางพาราทั้งหมดเลย แต่ของผมเองเป็นที่ถัดไปทางนี้นะครับมองทางด้านซ้ายลงไปเรื่อยๆจะต่ำลงไปเรื่อยๆเลยแล้วมีที่ฉ่ำน้ำด้วย ก็จะมีปัญหามากๆแต่สิ่งที่ เรา ได้คิดและทำเมื่อตอนนี้แปลงนี้เราอยู่ตั้งแต่ประมาณสักปี 2546 นะครับเมื่อ ก็17 ปีมาแล้วครับ ถามว่าตอนนั้น ที่เราคิดก็คือเรามองว่า เรามีความ อยากจะมีบ้านครับที่มีบริเวณ ที่มีอาณาจักรล้อมรอบด้วยต้นไม้โดยเฉพาะเป็นไม้ใหญ่ๆนะตอนนี้ก็ผ่านมา17 ปีแล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ตามนี้นะฮะเห็นไหม เป็นไม้ใหญ่ไม้ยางนาไม้สมอพิเภกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เราจินตนาการเมื่อ ประมาณ17 ปีที่แล้ว แต่เราก็ปลูกขึ้นทุกปีนะเราไม่ได้ว่าปลูกปีเดียวแล้ว ทีเดียวจบเลยนะเราค่อยๆปลูกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยบรรยากาศบางจุดโดยเฉพาะรอบแดนนะเราจะปลูกไว้หมดเลยตอนแรกๆนะก็กลายเป็นต้นไม้อยู่รอบแดนนะครับเป็นไม้สูงทั้งนั้นเลย จะสังเกตเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นไม้ที่ปลูกทั้งนั้นเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็น ต้นปลูกไผ่นะกอไผ่ไว้ข้างๆบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีคลองอยู่ตรงนี้ กอไผ่ก็อายุ 17 ปีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไผ่ก็ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้หลายอย่างเลย ทีนี้ มาดูว่า เรา ปลูกตอนนั้นผ่านมาจนถึงตอนนี้ 17 ปี แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ย มันจะย้อนกลับเวลาไม่ได้ บางคนอายุ 40 50 แล้ว ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าการปลูกป่าจากประสบการณ์นะ จากประสบการณ์ คุณอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ นะครับ อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ มาดูจุดนี้ครับ อันนี้ก็มีบางจุดเพิ่งลงเพิ่งปลูกนะ ที่เราเห็นนี่ก็คือต้นไม้ใหม่ๆนะครับ บรรยากาศต้นไม้ใหม่ๆ ก็ข้างหลังเป็นกันเก่าก็อายุ 16 ปีแล้วกันเก่า แต่ว่าต้นไม้ใหม่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ที่เราเห็นต้นเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็คือมีมะฮอกกานีบ้าง มีตะเคียนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ปลูกแซมเข้าไป ส่วนที่ปลูกมาแล้ว สำเร็จแล้วก็ถือว่าสำเร็จเนาะ เพราะมันอายุขนาดนี้แล้ว ต้นมันใหญ่มากเนี่ย ก็อายุไม้ 17 ปี จากการที่เราคลุกคลีอยู่ตรงนี้ ผมเห็นว่า อายุไม่สำคัญครับ มุมมองผมนะฮะ คนอื่นจะมองยังไงไม่รู้ครับ แต่ผมมองว่าอายุไม่สำคัญ สำคัญที่คุณคิดได้เมื่อไหร่ สำคัญที่ว่าคุณเริ่มต้นเมื่อไหร่ ปลูก1ปีต้นไม้ก็1ปีครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คือ เราได้ลงมือทำแล้วครับ เราได้ลงมือสัมผัสแล้วครับ ไม้ป่าที่นี่1ปีก็มีครับ ผมให้ดูอันนี้คือตะเคียนครับ นี่ฮะตะเคียนก็ได้ขอจากอนุรักษ์ป่าไม้ที่เขาปลูกไว้เพาะไว้แจกประชาชนนะครับ ไว้ให้ดูครับ อันนี้คือเนี่ยตะเคียนนะครับ ก็ไซส์นี้ก็ปลูกได้1ปีเหมือนกัน ส่วนที่ผมให้ดูตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ มะฮอกกานีครับ แล้วก็มีไผ่เห็นไหมฮะ มีต้นไผ่กอไผ่ก็เพิ่งลง เวลาเราลงแล้วครับเวลาเขาขึ้นมามันสดชื่นแล้วมันเริ่มมีบรรยากาศแล้วเริ่มมีความสดชื่นมีความ แตกต่างนะครับจากการปล่อยให้ที่เป็นแค่มีปลูกมีแค่ข้าวโพดมีแค่ พืชอย่างอื่นอาจจะปลูกแค่ข้าวทำนาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่วันนี้ถ้าเราเริ่มลงมือแล้วครับ มันก็เริ่มมีโอกาสโตไม้เวลาลงดินแล้วครับมันโตอย่างเดียวครับ ถ้าเราดูแลตั้งแต่แรกนะเขาจะโตอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ ผมให้ดูจุดอื่นๆนะที่เพิ่งปลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือถินเทพาบ้างตะเคียนก็มีนะ เนี่ย ปีเดียวนะครับ อันนี้เขาเพิ่มขึ้นแล้วนะตะเคียน แล้วก็แซมตรงนี้ก็มีพวกกันเกาอันนี้ก็โอเคกันเกาอายุ16ปี ทีนี้ผมให้ดูจุดว่างๆอยู่แล้วก็ที่เราปลูกไม้อื่น อันนี้จะเป็นมะฮอกกานีครับ แล้วถัดไปครับผมให้ดูนะฮะ ด้านรอบๆแดนนะเป็นไม้ยางนาแล้วโตแล้วแต่ว่าเพิ่งลงอีกเยอะแยะเลยครับ เป็นพวก กระโดนมั่งตะเคียนมั่งมะค่าบ้าง นะ สมอพิเภกก็มีเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่หลายๆคนถามว่าควรจะปลูกไม้เมื่ออายุเท่าไหร่ ผมว่า ไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่า คุณคิดได้และคุณจะปลูกเมื่อไหร่ต่างหาก ต้นไม้ก็มันจะโตขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้คือต้นไม้ที่โตแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นไม้ที่ยังไม่โตบ้าง นี่ครับตะเคียน ก็สลับกับกันเกาเนาะกันเกาก็โตแล้ว อันนี้ก็คืออะไรครับ นี่คือ ต้นกระถินเทพา ก็สลับเป็นแนวนี้ครับ ก็จะมีตะเคียนมีอะไรเนี่ยที่ แนวนี้ครับ ผมปลูกแซมครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ ที่เห็นนี้ก็คือจะเห็นไม้ที่เพิ่งปลูกได้แค่ปีหรือ2ปีนะครับ อันนี้กระโดนนะครับปี2ปีละ นะครับ ดังนั้นบรรยากาศที่นี่จะมีทั้งไม้ที่เพิ่งปลูก นะฮะ มะฮอกกานี ก็มีไม้อื่นๆอย่างเช่นข่าพวกอะไรแล้วก็แซมไปด้วยครับ เนี่ย ไม้เล็กๆนะครับ อายุ1ปีถึง2ปีครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ พื้นที่ว่างๆตรงนี้เราก็ เอาไม้อย่างอื่นปลูกนะฮะพืชที่มีประโยชน์อย่างนี้ผักหวานบ้าน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตะเคียนเห็นไหม แล้วก็จะมีพวก ต้นแคนะอันนี้แคแดง ก็อันนี้ก็คือเพิ่งลงนี้ก็คือผักหวานบ้าน เพิ่งลงนะครับ เป็นแนวนี้เอาผักหวานบ้านลงเป็นแถวเลย เพิ่งลงนะครับ ก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ นี่อันนี้ก็เป็นอะไรฮะอินทนินนะเนี่ยต้นอินทนิน เนี่ยหันไปทางนี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่ที่เห็นไม้ใหญ่ แต่ไม้เล็กๆที่เพิ่งลงนะฮะประมาณ1ปี2ปีเนี่ยอันนี้ก็โดน เราจะเห็นนะครับ ก็บางจุดก็เป็นไผ่มีกอไผ่ ไผ่ก็ไม่ทิ้งก็ให้มีบ้างนะครับ ที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกพืชผสมผสาน นี่ครับ คือบรรยากาศต่างๆเนี่ยในตรงนี้ ก็มันเป็นการสร้างบรรยากาศในบริเวณบ้านของเรา นี่คือ การทำเกษตรที่บ้านอยู่กับที่ดินแล้วก็เราก็สร้าง สวนป่าของเรา ให้เรามีบ้านอยู่ในป่า มันเหมือนว่าเป็นป่านะครับปลูกไม้ป่า แต่วันนี้ถ้าใคร จะทำผมแนะนำคิดได้ทำเลยครับไม่เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่ นะต้นไม้มันก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆครับพอปลูกแล้วมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยมันโตแบบนี้ครับมันก็สดชื่นเนาะตะเคียน ถ้าเราไม่ปลูกมันก็ไม่โตสักทีไม่เริ่มลงมือทำก็ไม่โตสักทีนะครับ แต่พอเราลงมือทำแล้วครับมันก็จะเห็นความเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูก ความสุขใจไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้อยู่กับต้นไม้โตอย่างเดียวต้นไม้เพิ่งปลูกก็ทำให้เรามีความสุขใจเหมือนกัน มีความภาคภูมิใจมีความสุขครับที่เราเห็นต้นไม้เติบโต เนี่ย เพราะนั้น สิ่งที่จะนำเสนอหรือสื่อวันนี้ ในมุมมองของผมที่ได้สัมผัสเนี่ยนะครับ ผมว่าอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญท่านอายุ60ปีท่านปลูกไม้ป่าได้ ท่านอายุ20ปีก็ท่านปลูกไม้ป่าได้ นะ เพราะว่าความสุขเนี่ยมันเกิดจากการที่เรา ได้ลงมือทำแล้วก็ได้เห็น วิวัฒนาการของสิ่งที่เราทำพัฒนาขึ้น วันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันก็ สะสมความสุขอยู่ตลอดเวลาเราเห็นเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข ต้นไม้เริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะฮะมันก็มีความสุข มันมีอนาคตนะครับ แต่ถ้าเราปลูกอย่างอื่นเราอาจจะต้องเหนื่อยกับมันอันนี้ปลูกแล้วหน้าแล้งเขาก็อยู่ได้ หน้าฝนเขาก็อยู่ได้ นะต้นไม้ก็โตขึ้นเรื่อยๆอันนี้ ทางในไร่นะครับเป็นทางส่วนตัวทางส่วนบุคคลของเราเองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ยังมีจุดที่เพิ่งปลูกเห็นไหมครับ แล้วก็ที่ปลูกแล้วนะฮะต้นไม้ก็โต รอบแดนนะครับเห็นไหมฮะริบๆเนี่ยเป็นในพื้นที่เราทั้งหมดเลยนะฮะที่เห็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะมาตอบคำถาม กับท่านผู้ชม ว่าเราควรจะปลูกไม้เมื่ออายุเท่าไหร่ จะเหมาะสมที่สุด สำหรับมุมมองของผมผมว่ามันเหมาะสมทุกเวลาที่เราคิดและ เราจะลงมือทำนะครับอายุไม่เกี่ยว ถ้าหากว่าเด็กอายุ20ปีปลูกต้นไม้3ปีให้หลัง ต้นไม้3ปีก็โตเท่ากับ3ปี ถ้า เราอายุ63 60ปี พออายุ63ต้นไม้ก็3ปีเหมือนกันนะ ต้นไม้โตตามธรรมชาติครับค่อยโตครับ โดยใช้เวลาครับเพราะฉะนั้นอายุของเราไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าต้นไม้ที่เราปลูก เมื่อไหร่ ถ้าเรายังไม่ปลูกสักทีอ่ะถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นปลูกสักทีอ่ะ เราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นต้นไม้เติบโตอย่างบริเวณนี้ต้นไม้ใหญ่นะฮะเห็นไหมครับอันนี้ยางนา นะครับแต่ว่าใกล้ๆนี้ฮะบางต้นก็มีตายบ้างอะไรบ้าง ผมก็เอามา มะฮอกกานีมาเพิ่มตรงนี้ แล้วก็อาจจะมี ตะเคียนบ้าง มีพยุงบ้างเนี่ยมาแซมตรงนี้นะครับ ก็ ตรงไหนห่างเราก็เอามาแซมขึ้นนะฮะเพื่อให้ มีความเขาเรียกว่าลงตัวครับ ความถี่ความห่างให้มันดูพอดีพอดีครับแล้วมันจะสวย ตรงนี้ก็จะเป็นกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ต่อไป นะฮะ นะทางตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ต่อไป เพราะนั้นก็ จะสังเกตเห็นนะอันนั้นที่มองเห็นก็คือต้น กระโดนและก็สมอพิเภกแล้วก็จะมีนะฮะไม่ว่าจะเป็น ต้นข่านะมีข่าอยู่ด้วยนะครับแซมไปด้วยตะไคร้ก็มีครับ ตรงนี้เราก็ปลูกตะไคร้นะก็ ทยอยเอาตะไคร้ออกไปบางส่วนและที่เหลือพื้นที่ที่เหลืออยู่ตรงนี้เราก็ขุด ตอนนี้เราก็เตรียมปลูก ฟักทองนะฟักทองก็มีลงฟักทองแล้วด้วย นี่ครับ แนวนี้ก็เอาฟักทองลงด้วยครับ ไล่จากนู้นมาปลูกฟักทอง แล้วก็ตรงนี้ก็เราก็เพิ่มนะตรงนี้ก็มะฮอกกานีเนาะ แล้วก็เพิ่งลงแนวของตรงนี้ก็จะเป็นพวกทินเทพาก็มีนะครับมีไม้อื่นๆที่ถัดไปนู่นนะครับก็เพิ่งลงนะ ควบคู่กันไป ให้กับ พื้นที่ตรงนี้นะก็จะมีสลับกันไปไม่ว่าไม้เล็กไม้ใหญ่ อันนี้กระโดนกำลังงามมากชอบมากเลยฮะเห็นกระโดนกำลังแตกใบอ่อนงามชอบมากเลยครับเขาโตไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเห็นรอยขุดนะฮะร่องขุดนั้นก็คือเตรียมปลูกฟักทองนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปในส่วนของฟักทองเดี๋ยวผมจะทำคลิปเฉพาะของฟักทองให้ชม เนี่ยแล้วไม้ใหญ่ก็จะเห็นอยู่ตามนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะ ดังนั้น จะคิดปลูกต้นไม้เมื่อไหร่ ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มลงมือเมื่อไหร่ต่างหากไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเรา ถ้าเราปลูกนะ ถ้าเราคิดว่าเราอายุเยอะถือว่าปลูกให้คนรุ่นหลังแล้วกัน แต่ถ้าเราอายุน้อยๆ 20-30 ปีถือว่าเราปลูกให้กับตัวเราเอง และคนรุ่นหลังด้วยเพราะไม้ที่ปลูกเราคงไม่ได้หวังโค่นนะฮะตอนที่เราอายุเท่าไหร่ เราจะใช้ประโยชน์จากไม้เหล่านั้นด้วยผลประโยชน์ของเขา แต่ละด้านมีหลากหลายมากไม้ไม่จำเป็นต้องตัดโค่นต้นไม้แล้วได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นฟืนใบนะฮะความร่มรื่นบรรยากาศ สิ่งที่ผมได้ตรงนี้เร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศ น่าจะเป็นเรื่องของ การเรียนรู้ความรู้การให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน และทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงการท่องเที่ยว อาจจะเป็นที่พัก ผ่อนหย่อนใจ หรือ ในส่วนตัวของเราที่เราอยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขตลอดเวลาได้อากาศปลอดโปร่งตลอดเวลา ได้ความสดชื่นตลอดเวลา ไม่มีความวุ่นวายไม่มีความ เรียกว่าอึกทึกคึกโครมมันสงบมันเงียบ ก็มีความสุขตลอดเวลา นะฮะ โดยที่ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไม่สามารถหาบรรยากาศแบบนี้ได้ ส่วนถามว่าแล้วจะได้ผลประโยชน์จากอะไร ท่านไม่ต้องกังวลครับผมย้ำเลยนะถ้าท่านทำแบบนี้ ปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้น ต่อเนื่องไปนะผสมผสานไปอย่างแนวที่ผมแนะนำนะครับ ปลูกผสมผสานไปเลยครับไม้ยืนต้นไม้ป่าได้หลากหลายที่สุดลงให้มากที่สุดลงไปเรื่อยๆครับ ประโยชน์หรือผลประโยชน์ของมันจะขึ้นมาโดยที่เราคาดไม่ถึง เพราะอะไรครับเพราะว่าคนส่วนน้อยมากเลยที่ปลูกไม้ป่า คนส่วนน้อยของประเทศครับ เพราะฉะนั้นมีหลายอย่างเลยที่คนส่วนใหญ่เขาอยากได้ในสิ่งนี้ นะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นฟืนไม่ว่าจะเป็นต้น สมุนไพรเปลือกใบทุกอย่างได้หมดเลย ทุกอย่างได้หมดเลยในของไม้ป่านะมีประโยชน์มากๆ อย่างที่เห็นนี้ครับ อันนี้ฟืนครับ ก็ทุกวันนี้ไม่เคยใช้แก๊สเลยครับ เราก็สามารถที่จะใช้ฟืนนี้แหละในการหุงต้มครับ เราก็ต้องประยุกต์ตัวเองให้อยู่ให้ได้กับบรรยากาศกับสภาพธรรมชาติแบบนี้ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ให้ได้ครับ แล้วพอเราคุ้นเคยแล้วเราจะชินแล้วความสุขก็จะมาเองครับ เราไม่ต้องวิ่งนะฮะหาเงินอย่างเดียวนะฮะบางครั้งเงินก็สำคัญนะ แต่ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้เงินจะวิ่งมาหาเรานะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะฮะ ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่สัมผัสกับการปลูกไม้มา 17 ปี 18 ปีแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่กสิกรรมทั่วไป แต่พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านนะฮะเป็นอาณาบริเวณบ้านของเราครับ บ้านเราหลังเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะครับ มุมนี้ครับจะเห็นบ้านอยู่เล็กๆครับ อันนี้คืออาณาบริเวณบ้านของเราครับ ที่มันมีความเป็นส่วนตัวที่สุด นะมีความสุขที่สุดนะครับ กับ สิ่งที่เราสร้างและเราทำนะแตกต่างจากชาวบ้าน นี่ครับ อันนี้คือฟักทองครับกำลังทยอยลงฟักทองนะครับ เห็นไหมครับ กำลังงอกขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปฟักทองก็จะมีต่างหากนะฮะ แต่วันนี้จะให้ท่านดูนิดนึงว่า เราก็จะ ใช้เกษตรผสมผสานนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มาเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้เห็ดละโงกอยู่ตรงนี้ ดังนั้นก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจการจะปลูกไม้ป่าว่าจะปลูกเมื่อไหร่ดี ผมแนะนำว่า ปลูกทันทีที่ท่านคิดอยากจะทำนะครับ แล้ว สิ่งที่ท่านจะได้จะตามมาเองนะครับ ก็ ขอยุติการแบ่งปัน ถ่ายทอดสด ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามกันต่อไปนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ